ทางเข้าลมลื่นนะครับผมทางเข้าลมลื่น ทางเข้าลมลื่นมากเลยนะครับ เรามาเริ่มเลยพระโพธิสัตว์พันมือนะครับทั้งสี่ทิศสี่ด้านนะครับผม สวยงามครับผมสวยงาม ที่เมืองกาญนะครับ มาทางวัด พุหว้านะครับ นี่ด้านที่หนึ่งนะครับผมทั้งหมดมีสี่ด้านนะครับ ทั้งหมดมีสี่ด้าน มีด้านสี่ทิศว่าพนันก็ได้นะครับเขาเรียกว่าสี่ทิศ สวยงามบางการแต่แฝงโดยความศักดิ์สิทธิ์หรือ นะครับผม ความสวยงาม มีครบมีเสาต้นใหญ่ๆ นี่สวยสักด้วยลายมังกรนะครับผม แกะสลักด้วยลายมังกร ใหม่ นี่อีกด้านนึงนะครับด้านที่สาม ทั้งหมดสี่ทิศนะครับผมทั้งหมดสี่ทิศ ทั้งหมดสี่ทิศนะครับผมนี่อีกด้านนึงนะครับ สวยงามครับนี่ก็อีกด้านนึงครับสวยงาม ถ้าใครมาเมืองกาญนะครับผม ถ้าอยากกราบสักการะขอพรกับผม พระแม่โพธิสัตว์ก็เรียนเชิญได้ที่นี้นะครับเชิญนะครับผม แล้วก็เขากำลังพึงจะ ทำการพัฒนาเพิ่มเติมอีกมากมายนะครับผม นี่ด้านที่สี่นะครับผมนี่ด้านที่สี่ทิศที่สี่นะครับ โพธิสัตว์ สี่ทิศนะครับ ทิศที่สี่ สวยงามครับผม ความสวยงามของพระโพธิสัตว์ ในปางต่างๆมีอยู่หลายปางครับพี่น้อง ผมขอพรกันนะครับผม พระโพธิสัตว์ แม่กวนอิมทุกๆปางทุกๆปาง รวมขอพรกันครับ สวยงามสวยงาม ตูมีมนต์มีเสน่ห์มี ความศักดิ์สิทธิ์ความสวยงาม ของแต่ละปาง สวยงามมากครับสวยงามมาก ดู เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ของแต่ละองค์แต่ละปางนะครับ โพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เป็นคนอิ่มนะครับของแต่ละองค์แต่ละปาง สวยงามครับผมสวยงาม ต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ ครบแล้วครับผมครบทุกปางเลยนะครับ มีเซียมซีด้วยนะครับเซียมซีอันใหญ่มากครับสูงประมาณเมตรว่า เซียมซีนะครับ
แขนยืดยาว แขนยืดยาว
ซี
แขนยืดยาว แขนยืดยาว
นี่ซีมน้อย
แขนยืดยาว
นี่ก็เซียมซีครับ
แขนยืดยาว